ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผมแจ็คกี้ เจ ที อาร์ นะครับวันนี้ผมจะมาฝึกหมายเข้าแก๊งอะไรอย่างงี้ วันนี้ผมมากับบังเจมครับ
สวัสดีครับไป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 ไหนดีวะ
ไอไปอินพี่ไปอินเลย
เฮ้ยไม่ต้องไปอีกแล้วไปหน้าโรงเรียนนี่แหละ
โอเคพี่
มา
ไหนวะไหนวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนัวอุ้ยนัว
Surprise, motherfucker.
เออ โอ้ยเฮีย
ไม่เล่นอะไรเฮียออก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 
โอ้
ออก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 
ไอเฮีย
โอเค
อืม